สวัสดีครับเพื่อน วันนี้วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เดี๋ยวนี้ผมจะมา เอ่อ สาธิตปอกอ้อย สิงคโปร์เพื่อคั้นน้ำขายนะครับ อันนี้ ที่ปอกผมคือผมใช้ตัวนี้ เป็นที่ปอก ที่ซื้อมาจากร้าน ตลาดนัดนะครับ อันนี้อันนี้ห้าบาท ผมประทับใจตัวนี้มาก ปอกง่ายดีครับ นี่คือส่วนหนึ่งอ้อยที่ที่ผมปอกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนดูว่า อ่า ผมปอกยังไงนะครับ นี่คือปอก ผมจะปอกแค่แค่เปลือกนะ ไม่กินลึก นะ ไม่ได้ใช้มีดปอกเหมือนทั่วไปเขาจะปอกที่ใช้มีดใหญ่ปอกครับ นี่อ้อยอ้อยสิงคโปร์ผมปลูกไว้นะ นี่ ตอนนี้ลำไม่ใหญ่ ปกติมีลำใหญ่เบิ่มเลย อันนี้จะพอดีนะ ผมตัดเป็นท่อนๆนะ ผมไม่ได้ปอกแบบเป็นลำยาวเลยนี่ เนี่ยตัดท่อนๆออกมา เพราะว่าผมต้องขนขึ้นรถแล้วก็มาปอกที่บ้านอีกที่หนึ่ง ทั่วไปเขาปอกเป็นทั้งลำไง ผมจะปอกนี้ คือผมใช้เนี่ยที่ปอกเนี่ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ย และประเด็นสำคัญคือ ผมจะต้อง เออ ใช้ผ้ารอง ที่เข่าครับ เพื่อ เพื่อความสะอาดขึ้นครับคือผ้านี่คืออ้อยผมปอก นี่ปอกใช้ส่วนนี้นะเพื่อนนะนี่ฝั่งนี้มีสองฝั่งฝั่งนี้ก็แบบเหมือนกับพวกใช้ ผลไม้อ่ะเป็นลวดลาย แต่นี่ใช้ปอกเปลือกเฉยๆ อ่ะยี่สิบห้าบาทเองเพื่อน แข็งแรงทนดี ลองทุกอย่างนะ อันนี้ work ที่สุดแล้วของผมนะ นี่ก็อ้อยนะ มันยาวประมาณสักสองฟุตเนี่ยผมใช้ นี่ การปอกผมก็จะพาดนี้เลย เพื่อนกดไว้ ตาล่าครับเพื่อนนี่เห็นไหม แรกอาจจะไม่เข้าสักพักหนึ่งอ่ะเริ่มแล้วพอเริ่มเข้าก็เข้าเห็นไหมก็ออกง่ายเพื่อนไหม นี่เห็นไหมเพื่อน นี่ เห็นไหม นี่ ไม่ได้ปอกทั้งลำนะปอกทีละส่วน มันสามารถย้ำได้นะเพื่อนนะเนี่ยย้ำเนี่ยแล้วก็ลากยาวได้เหมือนกันเนี่ยแต่มันมันมันจะไม่ค่อยเข้าเนื้อไหร่ แค่เปลือกเฉยๆจะดีกว่าใช้มีดที่เข้าเนื้อเยอะ นี่เห็นไหมนี่ แป๊บเพื่อนเข้าเปลือกพอดีเลยไม่เข้าเยอะ นี่นี้นะนี่เสร็จแล้วหนึ่งอันนะ นี่ก็ตามไปหน่อย เนี่ยฮะเริ่ม เห็นไหมบอกง่ายครับแค่กดหน่อยเดียวเองเข้าแล้วเห็นไหม ถ้าตัวตามจะยากหน่อย เพราะมันจะไม่มีแรงในการเข้า เนี่ยเห็นไหมเพื่อน นี่ ไป ง่ายครับ คือแต่มันมีปัญหาถ้าเกิดอ้อยเนี่ยที่แข็งจัดอ่ะเพราะผมเคยใช้ อ้อยที่มันเปลือก คืออ้อยอายุเขานานปีอ่ะเปลือกมันจะแข็งมากเลย โอ้โหหายากเลยอย่างเงี้ยเปลือกเงี้ยโอ้โหปองฉิวเลยเปลือก อย่างเงี้ยง่ายมากเลยเพราะเปลือกเขาบางมันจะเข้าง่ายป่ะเข้าชืดเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเพื่อน ง่ายมากเลยเนี่ยจริงคือถ้าอ้อยที่แบบ อายุครบปีเดียวอ่ะไม่ไม่มากกว่าปีอ่ะ ปอกง่ายมากเลย เห็นไหม เข้าชืดชืดเลย ลบไปก็ได้ ผมอาจจะลากไม่ถึงสุดไง เห็นไหมมันออกนะเพื่อนเห็นไหมง่ายไหม นี่ อาจจะช้าหน่อยนะ เทียบกับคนคนที่ใช้เครื่องปอกเขาผลิตมา อย่างนี้ทำแบบง่ายไงเห็นไหมเสร็จแล้วลำ ดูความสะอาดเขา เห็นไหม เห็นไหมบ้างเพื่อนสะอาดไหม หนึ่งลำ เดี๋ยวทำให้ดูหนึ่งลำนะเริ่มต้น ลำเดียวกันเนี่ย คล่อมทีไป ตรงๆหน่อย นี่ลำนี้จะแบบ แบบเนี้ยอายุเขาเยอะหน่อยเนี่ยผิวอย่างเงี้ย มันจะปอกค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างหนานั้นเพื่อนนะ เห็นปะ มีจุดเสียด้วยเดี๋ยวผมปอกเดี๋ยวค่อยค่อยบากออก จริงอ่ะอย่างเงี้ยเนี้ยควรจะเริ่มกลางๆเลย เริ่มกลางนี้ก่อนนี่เดี๋ยวตอนนี้ ลากมาเลยครับเห็นไหมกดลากเลยเห็นไหม เห็นปะ เห็นปะ ไม่ยาก แรกๆอาจจะยากยากหน่อยตอนแรกผมก็ปอกไม่ค่อยได้หรอกเห็นปะมันลากยาวได้เลยเนี่ยถ้าเกิดเข้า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 เผือกผิวพอดีแล้วอ่ะมันจะลากได้ยาวเลย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ชืดชืดชืดเลย อย่างว่าใครมีทักษะในการปอกเนี่ยมันจะไปยากยากหน่อยบางคนแค่ปอกผลไม้ใช้มีดปอกปอกไม่ได้เลย ผมมาใช้มีดปอกผลไม้ค่อนข้างจะคล่องแล้วไงใช้มีดปุ๊บเออเลยเข้าใจว่าอ๋อ ในการ ในการสัมผัสเราในการในการเลื่อนให้เขาเข้าอ่ะมันง่ายนะแล้วตรงฝั่งนี้แล้วกลับมางี้ เริ่มตรงนี้ก่อนเลยทางกลางก่อนเลยลากมา เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยคือนี่คืออ้อยที่มันไม่แก่มาก จะปอกง่าย เห็นปะ เพื่อไปหาซื้อมาครับเนี่ย แต่ผมไม่รู้นะแต่ที่พ่อผมอันนี้มันของซื้อมายี่สิบบาทอ่ะ ยี่สิบห้าบาทอันนี้โทษที ยี่สิบบาทมันเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งก็ดีเหมือนกันแต่นั้นแต่ว่า เขาจะทนทานน้อยกว่านี้ของจีนแดงครับนั่นของจีนเขาบอกเลยของประเทศจีน มีประเทศจีนยังมีหลายเกรดนะแล้วเพื่อน ประเทศจีนจะมีหลายเกรดเหมือนกัน นี่คือแบบหนึ่งนี่คือที่ปอกอ้อยนะ หนึ่งแบบ ของผมมีหลายแบบเดี๋ยวเพื่อนดู ลองมาแล้ว อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งที่ซื้อใหม่ วันนี้ก็ปอกดีครับ แต่ว่าผมมีคุ้นเคยยังไม่ถนัด แล้วก็ มีแบบนี้ อันนี้ก็ปอกดี แต่ไม่ทนเนี่ยด้ามหลุดอย่างเงี้ย นี่นะ แล้วก็มีแบบนี้ที่แฟนเขาซื้อมาอย่างนี้ ไม่รู้ซื้อมาไหน อันนี้เขาเขาปอกมันก็เข้าดีแต่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับปอกอ้อยอ่ะเพื่อนต้องปอก เหมาะสำหรับปอกเอ่อ ปอกผลไม้อื่นมากกว่า แล้วก็อย่างแรกตอนแรกที่ผมใช้เลยคือแบบนี้ นี่ แบบนี้ครับเพื่อน นี่ แบบนี้ คือซื้อทั่วไปอันที่สิบแต่ผมไปซื้อในของที่ลดลดราคามันเหลืออันละเก้าบาทเอง อันละเก้าบาทคืออันแรกๆอันเนี้ยปอกดีมากเลย แต่บางยี่บางบางบางอันอ่ะบางเอ่อบริษัทอ่ะ ตรงนี้มันไม่ค่อยกินไม่ค่อยกินเปลือกอ่ะมันลื่น แต่พอซื้อครั้งแรกอ่ะดีมากเลยแต่ว่ามันพังง่ายเนี่ยมันพังตรงช่วงนี้เนี่ย เนี่ยมันหลุดช่วงเนี้ยเนี่ยเนี่ย ผมก็เลยไปลองนี้แรกๆนี้ก็ปอกไม่ดีนะแต่ไปสักพักหนึ่งคือช่วงช่วงมีดในการรับเนี่ยช่วงช่วงหน้าหน้าหน้าในการรับในการปอกเขาตัวเนี้ยมันเริ่มขยายอ้าขึ้นมากมากขึ้นตอนนี้มันก็เลยปอกคล่องมากเลย เนี่ยลองไปหาดูครับคือให้มันอ้าขึ้นมากเท่าไหร่อ่ะให้มันอ้าขึ้นเนี่ยตอนแรกมัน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 เหมือนชิดไงมันชิดขอบเนี่ยมันไม่อ้าในการรับ รับกับเปลือกอ้อย ผมก็พยายามให้มันอ้าขึ้นมากๆอ้าขึ้นปุ๊บช่วงเนี้ยมันใช้บ่อยๆเข้ามันเริ่มอ้าขึ้นมาขึ้นตอนนี้มันเลย work มากเลยนี่ครับ นี่คือที่ปอกอ้อยนะเพื่อนนะลองลองไปหาซื้อมาถูกๆยี่สิบห้าบาทเอง นะครับ บอกสะดวกด้วยง่ายด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับกับ อ่ามา สาธิตในการปอกอ้อยนะครับกับที่ปอกอ้อยของผมนะครับตัวนี้ครับ อันละยี่สิบห้าบาทเองนะครับอันนี้ ซื้อจากตลาดนัด ข้างๆบ้านนะครับโอเคคลิปนี้ก็จบนี้ครับกับการสาธิตครับกับการใช้ที่ปอกอ้อยนะครับกับการปอกอ้อยสิงคโปร์ของผมนะครับกับผมไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงครับ ส่วนพ่อไปแม่ใหม่พันวงนะครับยังไงก็ฝาก คอมเมนต์ฝากกดไลค์กดติดตามก็ได้นะครับกับคลิปวิดีโอดีที่ทำจะทำจะนำมาเสนอให้เพื่อนได้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับขอจบที่นี้นะครับสวัสดีครับ